สวัสดีครับ ถ้าเกิดว่าต้องเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือคนใกล้ชิดก็ตามนะครับ มันจะมีการตัดสินใจหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ต้องเจอ นั่นก็คือ เอ๊ะ จะเลือกดมยาสลบหรือว่าจะบล็อกหลังดีล่ะ วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบกันแบบเจาะลึกจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดเลย ใช่ครับคำถามนี้เนี่ยมันคาใจหลายคนมากๆเลยนะ พอเชื่อว่าหลายๆ คนก็น่าจะมีความเชื่อหรือเคยได้ยินกันมาบ้างแหละครับว่า เอ๊ะวิธีหนึ่งมันต้องปลอดภัยกว่าอีกวิธีหนึ่งแน่ ๆ เลย แต่ว่าแล้ววิทยาศาสตร์ล่ะครับเขาบอกเราว่ายังไง มาดูกันครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยนะว่าอันไหนดีกว่ากันเนี่ย เรามาทำความรู้จักเจ้า 2 วิธีนี้กันก่อนสักนิดนึงดีกว่าครับ ว่าการดมยาสลบหรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า GA กับการบล็อกหลังหรือ SA เนี่ยมันคืออะไรและมันต่างกันยังไง อ่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆแบบนี้นะครับ การดมยาสลบหรือ GA เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราเดินไปปิดสวิตช์ไฟหลักของบ้านเลยครับปุ๊บทุกอย่างดับวูบ คือร่างกายเราจะหมดสติไปเลย ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีการใส่ท่อช่วยหายใจเข้ามา support ด้วย แต่ในทางกลับกันการบล็อกหลังหรือ SA เนี่ยมันเหมือนกับการที่เราไปสับคัตเอาท์แค่บางห้องครับ คือคุณหมอเขาจะฉีดยาชาเข้าไปที่ไขสันหลัง ผลก็คือแค่ช่วงล่างของร่างกายเราเนี่ยที่จะชาแล้วก็ขยับไม่ได้ แต่ส่วนบนยังทำงานปกตินะครับ เรายังรู้สึกตัวดีอยู่ อาจจะมีแค่อาการเคลิ้มๆจากฤทธิ์ยาบ้างเท่านั้นเอง แล้วในสถานการณ์จริงล่ะครับ คุณหมอเขาเลือกใช้แต่ละวิธีตอนไหนกัน คือปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นการผ่าตัดใหญ่ ๆ ที่มันซับซ้อนใช้เวลานาน หรือในกรณีที่คนไข้มีความกังวลสูงมากๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นการดมยาสลบไปเลย ในขณะที่การบล็อกหลังเนี่ยจะเป็นพระเอกเลยครับสำหรับการผ่าตัดช่วงล่างของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสะโพก เข่าหรือข้อเท้า แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะฟื้นตัวเร็วๆ ลุกเดินได้ไวหลังผ่าตัดครับ เอาละครับ และนี่คือไฮไลท์ของเรื่องนี้เลย เพราะมันมีหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่ง ที่ออกมาแล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนพอสมควรเลยครับ เป็นอะไรที่อาจจะล้มล้างความเชื่อเดิมๆของเราไปโดยสิ้นเชิงเลยก็ได้ เรากำลังจะพูดถึงงานวิจัยชิ้นสำคัญมากๆในปี 2021 ครับ คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่าในวงการแพทย์เนี่ยเขาถกเถียงกันมานานมากมากมากเป็นคำถามคาใจกันมาตลอดเลยว่า เฮ้ย สรุปแล้วเนี่ยการบล็อกหลังมันปลอดภัยกว่าการดมยาสลบจริง ๆ เหรอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในเคสที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ อย่างผู้สูงอายุที่กระดูกสะโพกหัก แล้วต้องเข้ารับการผ่าตัด อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยครับ และในที่สุดครับคำตอบของคำถามนี้ก็เริ่มชัดเจนขึ้น จากงานวิจัยขนาดใหญ่มากที่ชื่อว่า Regen Trial ครับ ซึ่งถูกตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ที่ดังมาก ๆ อย่าง New England Journal of Medicine ในปี 2021 นี่เอง งานวิจัยนี้ทำอะไรรู้ไหมครับ เขาทำสิ่งที่ตรงไปตรงมาที่สุดเลย คือจับเอาผู้สูงอายุที่ต้องผ่าตัดสะโพกหักเนี่ยมาแบ่งเป็น 2 กลุ่มชัด ๆ เลย กลุ่มหนึ่งดมยาสลบ อีกกลุ่มหนึ่งบล็อกหลัง แล้วก็ติดตามดูผลกันไปเลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มไหนจะฟื้นตัวได้ดีกว่ากัน และผลลัพธ์ที่ได้ บอกเลยครับว่าเซอร์ไพรส์วงการมาก งานวิจัยเขาสรุปออกมาแบบชัดเจนเลยนะครับว่า การบล็อกหลังไม่ได้มีผลดีไปกว่าการดมยาสลบเลย ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลยครับ คือมันไม่ได้ดีไปกว่ากันอย่างมีนัยสำคัญเลย ซึ่งผลลัพธ์นี้เนี่ยโอ้โห มันการพลิกความเชื่อทางการแพทย์ที่หลายคนเคยยึดถือกันมานานเลยทีเดียวครับ ถ้าจะให้ขยายความอีกนิดนึงก็คือ ไม่ว่าเราจะไปดูที่ผลลัพธ์หลักๆ ตัวไหนก็ตามนะครับ ตั้งแต่อัตราการรอดชีวิตหลังผ่าตัด ไปจนถึงความสามารถในการกลับมาเดินได้อีกครั้งในอีก 2 เดือนต่อมา หรือแม้กระทั่งภาวะสับสนหลังผ่าตัดที่เจอกันบ่อยๆ ในผู้สูงอายุเนี่ย ปรากฏว่าผลลัพธ์ทั้งหมดแทบไม่ต่างกันเลยครับ ระหว่าง 2 กลุ่มนี้ พอผลออกมาแบบนี้คำถามสำคัญที่ตามมาทันทีเลยก็คือ อ้าว ถ้าอย่างนั้นชนิดของการให้ยาระงับความรู้สึกมันไม่ใช่ปัจจัยตัดสินแล้วเนี่ย แล้วตกลงอะไรกันแน่ล่ะที่สำคัญที่สุดต่อการฟื้นตัว เอาละครับ เรามาลองมองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมกัน คือหลักฐานใหม่ๆในช่วงไม่กี่ปีมาเนี่ยมันชี้ไปในทางเดียวกันหมดเลยครับว่า การที่เราไปโฟกัสแค่ว่าจะเลือกดมยาสลบ หรือจะบล็อกหลังดีเนี่ย มันอาจจะทำให้เรามองข้ามปัจจัยอื่น ๆ ที่จริง ๆ แล้วสำคัญกว่านั้นเยอะเลยก็ได้ครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือภาพรวมของการดูแลทั้งหมดครับ มันคือทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่การจัดการความเจ็บปวดให้ดีที่สุด การวางแผนป้องกันภาวะสับสนล่วงหน้า การพยายามกระตุ้นให้คนไข้ลุกเดินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไปจนถึงการควบคุมโรคประจำตัวต่างๆ ที่มีอยู่เดิมให้ดี ปัจจัยทั้งหมดนี้แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดจริง ๆ ว่าผลลัพธ์ของการผ่าตัดและการฟื้นตัวเนี่ยจะออกมาดีแค่ไหน ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้วล่ะครับว่า โอเค แล้วเราจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่มันเหมาะกับตัวเราจริง ๆ ได้ยังไง ในส่วนสุดท้ายนี้แหละครับ เราจะมาดูแนวทางในการตัดสินใจที่ถูกต้องตามหลักการแพทย์สมัยใหม่กัน คำตอบที่ดีที่สุดในยุคนี้เลยก็คือ การเลือกแบบเฉพาะบุคคลครับ มันไม่มีอีกแล้วครับสูตรสำเร็จที่ว่าเคสแบบนี้ต้องทำแบบนั้นเสมอไป แต่มันคือการพูดคุยกัน การวางแผน และการตัดสินใจร่วมกัน ระหว่างตัวคนไข้เองกับทีมแพทย์ที่ดูแลครับ ซึ่งการตัดสินใจร่วมกันเนี่ยเขาก็จะดูจากปัจจัยหลักๆ ประมาณ 5 ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกเลยก็คือดูที่ตัวการผ่าตัดก่อน ว่ามันเป็นการผ่าตัดอะไร ที่ไหนแล้วก็น่าจะใช้เวลานานแค่ไหน ข้อต่อมาคือดูที่ตัวคนไข้ครับว่าสุขภาพโดยรวมเป็นยังไง มีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหม โดยเฉพาะเรื่องหัวใจ ปอด ไต หรือสมอง ข้อ 3 คือประเมินความเสี่ยงเฉพาะทาง อย่างเรื่องทางเดินหายใจ การหายใจ การสำลัก ข้อ 4 คือดูแผนการฟื้นฟูร่างกายหลังผ่าตัดครับ ว่าเราตั้งเป้าเรื่องการจัดการความเจ็บปวด การลุกเดินไว้ยังไง และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ความต้องการของตัวคนไข้เอง ประกอบกับความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์ในโรงพยาบาลนั้นๆ ครับ เห็นไหมครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยคำถามที่ถูกต้องจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่วิธีระงับความรู้สึกแบบไหนดีที่สุดอีกต่อไป แต่มันอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นคำถามที่ว่า แผนการดูแลโดยรวมแบบไหนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน และนี่แหละครับ คือข้อคิดที่สำคัญที่สุดที่วิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่กำลังบอกกับพวกเราทุกคนครับ